Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวเกม Minecraft Legends นะท่านผู้ชมนะลิงก์ซื้อเกมอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับ อันนี้ก็เป็นภาคที่ 3 แล้วนะในจักรวาลMinecraft นะมันจะมี Minecraft ภาคแรกนะท่านผู้ชมนะMinecraft ภาคแรกเนี่ยจะเป็นMinecraft ปกติที่เราเล่นกันนะ เด็กๆเล่นกันอะไรเงี้ยจะเป็น Minecraft ตั้งแต่ปี 2008 นะครับที่มันเล่นบนมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์นะจะเป็นมุมมองคนที่ 1นั่นแหละอันนั้นแหละนะครับอันนั้นคือภาคแรก ส่วนต่อมาภาค 2 จะเป็น Minecraft Dungeon นะจะเป็นแนว RTS นะครับตะลุยลงดันใน dungeon นะท่านผู้ชมนะ ส่วนภาคนี้นะครับจะเป็นปี 2010 2023 นะจะเป็น Minecraft Legends นะท่านผู้ชมนะ ลิงก์ซื้อเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับตอนนี้มันเพิ่งออกมาประมาณเดือน 5 นะท่านผู้ชมนะเดือน 5 นะครับก็เกมนี้นะครับมันเล่นได้ 1 คนนะครับแต่ว่าสามารถเล่นออนไลน์ได้นะครับมันก็ ผมจะสรุปสั้นๆให้ฟังก็คือเจ้าตัวเกมนี้ครับมันจะเป็นเกมแบบว่าเราได้รับบทเป็นผู้นำแม่ทัพนะท่านผู้ชมนะนำเหล่า minion ของเราเนี่ยหรือว่าเหล่าลูกสมุนของเราเนี่ยไปต่อสู้โจมตี กับเจ้าตัวพวกปีศาจ Underworld อะไรพวกนี้นะครับฝั่งนี้นะท่านผู้ชมนะเราก็จะได้ต่อสู้ปกป้องผู้คนไปด้วยนะท่านผู้ชมนะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกเลย แล้วก็เกมนี้เล่นบนเจ้าตัว Nintendo Switch OLED รันได้ประมาณ 30 เฟรมถึง 40 เฟรมเลยนะท่านผู้ชมนะก็เป็นบางฉากนะท่านผู้ชมนะ ลิงก์ซื้อแผ่นเกมอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปราคาประมาณ 1,000 บาทนะครับสำหรับแผ่นเกม ส่วนเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED ตัวนี้นะครับ ผมก็ซื้อมาราคาประมาณ 10,000 นะ มือ 2 จะอยู่ประมาณ8ถึง9,000 นะครับท่านผู้ชมนะ เราจะมาบอกก่อนนะครับว่าตัวเครื่องนี้ มันมีสเปคอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็น CPU กับ GPU จะเป็น NVIDIA Tegra 0.4 teraflop นะ ถ้าต่อผ่าน dock เนี่ย หรือว่าเครื่องชาร์จมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 0.5 teraflop ความแรงนะครับ แล้วก็อาจจะมาด้วยหน้าจอ 7 นิ้วนะครับ เป็น OLED นะครับ OLED นะท่านผู้ชมนะ7 นิ้วนะครับ เป็น ในส่วนของ HD นะครับ Full HD นะครับ แล้วก็มากับแบต 4,300 มิลลิแอมป์เล่นได้นานสูงสุดถึง6ถึง8ชั่วโมงเลยนะครับลำโพงดอกดังมากนะ เสียงดังมากเลยนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็มากับเจ้าตัวจอยนะครับซ้ายขวาที่สามารถถอดออกต่อจอยได้นะเล่นได้ 2 คนนะท่านผู้ชมนะบางเกมเนี่ยสามารถถอดจอยออกมาเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็ มีตูดชาร์จแบบ Type C มีช่องต่อหูฟัง 3.5 นะ แล้วก็มีในส่วนของช่องใส่เกมการ์ด แล้วก็ใส่ เจ้าตัว Micro SD card ได้สูงสุดถึง2เทราไบต์นะ แต่มันมีติดเครื่องมาให้อยู่แล้ว 64 กิกนะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะจะมีข้อดีเวลาเราซื้อแบบแผ่นมานะ คือเราเสียบปุ๊บเล่นได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดอะไรเสริมเลยนะ เล่นออฟไลน์ก็เล่นได้นะท่านผู้ชมนะเออหรือว่ายกเว้นแต่ว่าเราจะอัปเดต patch เนาะท่านผู้ชมเนาะประมาณนี้เลย มาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะ โคเตรตอนนี้เรากำลังแบบว่ามาช่วยตัวประกันกันอยู่นะท่านผู้ชมนะ สวยสับหน่อยสับหน่อยตอนนี้นะครับเกมสามารถที่จะสร้าง minion มาได้นะเห็นไหมนี่สามารถกดสร้าง minion ได้นะมันจะมีบนล่างซ้ายขวานะสร้าง minion มีทรัพยากรพวกนี้เราต้องไปฟาร์มหาเอานะท่านผู้ชมนะ สามารถขุดแร่ขุดอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่นี่เอาดิ นี่มันก็จะมีในส่วนของต้นไม้มีหินมีลามาแมกมามีเพชรมีอะไรพวกนี้นะครับตอนนี้เรากำลังสับอยู่ ตีพวก monster ตัวนี้ก่อน นี่นี่ เราเรียกรวมพลตัวก่อนแป๊บนึง เฟิร์บแล้วก็ mark หน่อย นี่ สับเลย นี่แน่ ฟันหน่อยฟันหน่อย เฮ้ยทำไม minion เรามันไม่สู้เลยวะ เดี๋ยวเราถอยออกมาก่อน minion เราไม่เป็นงานเลยนะนี่คนดูแป๊บนึงนะผมขอปรับ แก้ minion แป๊บ minion นี้ไม่โหดเลย golem ตัวเนี้ย mossy golem เนี่ย refund ผมจะ refund ให้หมดนะครับเอาตัวออกไปก่อน เราสามารถตีได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะแต่ตอนนี้ผมกำลัง refund มันแล้วก็จะรีมูฟมันออก โอเคแล้วผมจะสร้าง ตัวนี้ขึ้นมานะครับ minion ตัวนี้แทน กับ minion ธนูไหม ตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้ผมไม่เคยสร้างว่ะ โอเค minion นี้ผมไม่เคยลองนะครับ แล้วก็ spawn มันขึ้นมาได้นะครับสร้าง minion ขึ้นมา15โอเคตรงนี้ผมจะสร้าง minion พวกนี้มา minion
Grindstone golems are great at taking out ranged piglin units.
โอเคไป
Stun piglins with their charge attacks.
ลุย อุ้ยลืมเรียกต้องเรียกก่อนต้องกด Y เพื่อเรียกก่อนเรียก minion ก่อน มา let's go let's go ถล่มเข้าไปหน่อย นี่ลิงตรงนี้เลยสวยสวย มันต้องเป็น minion แบบนี้ดิ สวยมาเรียกนะครับชูธงเรียกก่อน มานี่เร็ว ขึ้นมาด้านบนนะฮะ นี่ สับเลยตรงนี้ นี่อ่ะสิอ่ะสิ มันต้องอย่างนี้สิมันจะได้พังไวหน่อยโอ้ minion เมื่อกี้นี้แม่งแจ็คก็อะไร โอเคมาตรงนี้ นี่ สับสับช่วยกันต่อสู้หน่อยเพื่อน สวย นี่เกมนี้ก็ run ได้ดีเลยนะประมาณ 30-60 เฟรมเลยนะคนดู สับหน่อยสับช่วยหน่อยนี่เวลาเราตีแล้วก็กด E นะ E คือตีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะบิวทางสะพานไปฝั่งนู้นได้นะครับเดี๋ยวผมจะสร้างนี่ให้กดฝั่งขวานะครับแล้วก็กด Z L แล้วก็สร้าง โอเค อ้าวล่วง What the heck ล่วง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  รีคอก่อน ไปไป มาแล้ว สวย minion เรามาแล้วว่ะช่วยกันต่อสู้สิเพื่อน เคลียร์พื้นที่นะตอนนี้ แอสเอ้ยเอาซี่เอาซี่นี่บากะนี่ นี่นี่แน่นี่แน่ โคตรล่อโคตรตีโคตรตรึง เอาโพสต์ดิสทอยเรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะ minion เราเสียไปตัวหนึ่งนี่หว่า ไปเปิดกรงให้กับผู้คนก่อนนะครับ ตรงจุดนี้ โอเค อ๋อต้องมี key เหรอตรงนี้ต้องมีกุญแจนะครับ ไปเลยครับ เราช่วยแล้วเราจะต้องทำไงนี่สร้างอาณาจักรให้เขาใหม่เหรอหรือไง มานี่มานี่เร็วเดี๋ยวเราขึ้นไปรับ minion เราก่อนนะ minion เราอยู่ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวเรียก recall ตรงนี้ก็ได้เรียก recall ตรงนี้ ฟึบ recall กด E ใช่ไหม โอเค recall มาละ แล้วก็รีมูฟเลยนะครับ เราตีไปจุดหนึ่งแล้วนะตอนนี้ จุดตรงนี้นะครับตีไปจุดหนึ่งแล้ว โอเค you have the OK plugin this story โอเคเรียบร้อยนะครับตรงนี้จุดนี้ เราสร้างอันนี้ขึ้นมาได้ไหมนี่สร้าง มุมขึ้นมาได้ไหมวะแถวนี้ ผมดูก่อนมันเป็นพื้นที่แห้งแล้งไปแล้วอะ Arrow Tower นี่ไม่ได้ ตรงนี้ก็ไม่ได้ผมว่า มา อันนี้มินเนี่ยน เดี๋ยวเราทำการวาร์ปนะท่านผู้ชมนะ ไหนเปิด ปั๊บผมจะทำการวาร์ปไปสักหน่อย วาร์ปไปจุดอื่นนะ ที่เรายังไม่ได้ตีโอ้โซนนี้โซนใหญ่เลยเนี่ยคนดู mark ก่อนนะครับ ไปเพื่อน เริ่มมืดแล้วนะฮะ เย้ อุ๊ย จมน้ำได้เลยนะนี่คนดูนะแถวนี้ โอเคนี่เป็นป้อมนี่ hotbar แล้วนะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม Minecraft Legends นะท่านผู้ชมนะลิงก์ซื้อเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะเป็นแบบตลับนะครับแล้วก็ในส่วนของลิงก์ซื้อเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED ตัวนี้ก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า